ครับสวัสดีครับครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับครูหมาดิบติ้งดำเป็นครูกศน.ตำบลแหลมถมนะครับ วันนี้ในวิชา พัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคงในระดับชั้นม.ปลายครูจะมาสอนในเรื่องที่2นะครับความจำเป็นของการวิเคราะห์ศักยภาพทางธุรกิจนะครับเรามาดูความหมายของศักยภาพทางธุรกิจนะครับคำว่าศักยภาพทางธุรกิจจึงหมายถึงความสามารถที่ยังไม่มีการพัฒนาหรือยังไม่เต็มที่หรือศักยภาพเป็นพลังงานภายในของร่างกายนั่นเองหรือพลังงานที่ซ่อนไว้ หรือเป็นพลังงานแฝงที่อยู่ในตัวของเราในการทำธุรกิจนั้นๆนะครับ มาดูความหมายของธุรกิจบ้างนะครับ ธุรกิจหมายถึงกิจกรรมต่างๆที่ทำให้เรามีการผลิตสินค้าหรือบริการมีการซื้อขายและแลกเปลี่ยนจำหน่าย และการกระจายสินค้ามีประโยชน์หรือกำไรจากกิจการนั้นๆนะครับเพื่อให้ธุรกิจของเรานั้นมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ลองดูความหมายของคำว่าศักยภาพทางธุรกิจหมายถึง การใช้งานหรือความรู้ความสามารถของผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบอาชีพนั้นๆนำมาใช้ในการพัฒนาอาชีพหรือธุรกิจของตนเองนั่นเองนะครับเพื่อให้ธุรกิจของเรานั้นสามารถสู้กับ ธุรกิจของคนอื่นที่อยู่รอบข้างเราให้มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนอีกข้อหนึ่งเรามาดูขั้นตอนในการวิเคราะห์และเชิงวิเคราะห์นะครับว่าธุรกิจของเรานั้นจะมีความสามารถแค่ไหนข้อแรกเราก็ต้อง1กำหนดขอบเขตหรือนิยามสิ่งที่เราควรจะวิเคราะห์ในธุรกิจนั้นๆให้ชัดเจนก่อนนะครับ ส่วนที่2นะครับกำหนดจุดมุ่งหมายและวิเคราะห์ว่าธุรกิจของเรานั้นทำเพื่ออะไรและมีผลประโยชน์อะไรนั่นเองครับ ส่วนข้อที่3นะครับพิจารณาหลักความรู้หรือทฤษฎีที่เกี่ยวข้องว่าจะใช้หลักใดในการวิเคราะห์ก็คือนำข้อมูลต่างๆที่เราสามารถนำมาวิเคราะห์ข้อมูลนั้นๆได้นะครับในส่วนที่4นะครับก็คือใช้หลักความรู้นั้นให้ตรงกับเรื่องที่เราวิเคราะห์ว่าธุรกิจของเรานั้นสามารถพัฒนาไปได้อย่างไรและสามารถบรรลุเป้าหมายของเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนที่5นะครับก็คือสรุปและรายงานผลให้เป็นระเบียบตามธุรกิจที่เราได้วางแผนไว้เองนะครับ ครับมาดูอีกหัวข้อหนึ่งนะครับเหตุผลหลักที่ผู้ประกอบการจะต้องทำการวิเคราะห์ศักยภาพทางธุรกิจนั้นก่อนผู้ประกอบการจะทำธุรกิจตัดสินใจจะทำธุรกิจใดๆนั้นจะต้องวิเคราะห์จากศักยภาพของธุรกิจต่างๆเพื่อความเป็นไปได้ในการทำธุรกิจซึ่งมีเหตุผลในการวิเคราะห์ดังนี้นะครับในข้อที่1ก็คือเพื่อที่จะได้เห็นทิศทางเชิงกลยุทธ์ของธุรกิจ ในส่วนหัวข้อที่2นะครับเป็นการ สื่อทิศทางของธุรกิจให้แก่บุคคลหรือ องค์กรที่สามารถจัดสรรเงิน ทุนบุคลากร ต่างๆนะครับส่วนข้อที่3นะครับ ให้ได้ทราบแหล่งเงินทุนหรือเพื่อกู้ยืมหรือการรวมลงทุนตลอดจนการสร้างความ มั่นคง มั่นใจให้กับลูกค้าที่จะประกอบธุรกิจนั้นๆนะครับส่วนข้อที่4นะครับเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการพัฒนาธุรกิจของตนเองต่อไปนะครับ ครับเรามา ในหัวข้อที่ 2.2 นะครับวิเคราะห์องค์ประกอบหลักของแผนธุรกิจนะครับแผนธุรกิจก็ต้องประกอบไปด้วยนะครับ 2.21 นะครับผู้ประกอบการต้องรู้ว่าตนเองเป็นใคร ก็ ถามว่าเราต้องรู้ว่าตัวเองนั้นจะทำอะไรเพื่ออะไรก่อนนะครับส่วน 2.22 นะครับธุรกิจของตนเอง จะเดินไปในทิศทางใดจะต้องอาศัยการกำหนดการตกกรอบ3ประการนะครับ1ก็คือการกำหนดวิสัยทัศน์2ก็คือการกำหนดพันธกิจและก็3คือการกำหนดเป้าหมายนะครับส่วน 2.23 นะครับ เราต้องรู้ว่าตนเอง จะไปได้อย่างไรจะต้องมีการวางแผนกลยุทธ์ในแต่ละระดับ ซึ่งประกอบไปด้วย 1 กลยุทธ์ระดับองค์กรกลยุทธ์ระดับธุรกิจกลยุทธ์ระดับหน้าที่นะครับ ครับ กลยุทธ์ระดับองค์กรนะครับเรามาดูกลยุทธ์ที่เลือกใช้หรือกลยุทธ์ทางการขยายตัวในแนวตั้งโดยการกำหนดธุรกิจเทียบกับข้องกับธุรกิจเดิมหรือเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดให้มากขึ้นหรือ จับกลุ่มลูกค้าที่กำลังจะเติบโตในอุตสาหกรรมนั้นๆ โดยใช้วิธีการ1ก็คือการ ตลาดเฉพาะส่วนหรือหากลยุทธ์ในการเจาะตลาดให้มากขึ้นหรือเพิ่มยอดขายให้กับลูกค้ากลุ่มเดิมๆหรือกลุ่มแม่บ้านกลุ่มคนทำงานโดยพัฒนาสินค้าใหม่ๆให้กับกลุ่มนั้นๆเพื่อให้เขามีการขยายยอดเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนหัวข้อที่2นะครับรักษาดูแลกลุ่มลูกค้าเดิมๆและกลุ่มใหม่ๆนั้น เพื่อการขยายให้เพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนหัวข้อที่3นะครับคือการขยายตัวโดยสร้างพันธมิตรทางการค้าขายเพื่อลูกค้าของเรานั้นได้เพิ่มช่องทางในการขายและจำหน่ายสินค้านั้นๆนะครับ ครับเรามาดูกลยุทธ์ระดับธุรกิจนะครับเราได้ยกตัวอย่าง กลุ่มแม่บ้านหรือ เรายกตัวอย่างกลุ่มน้ำพริกของแม่อุสานะครับในการประกอบธุรกิจครั้งนี้นะครับเรามาดูว่าน้ำพริกของแม่อุสาจะเลือกใช้กลยุทธ์ผู้นำด้านต้นทุนแบบไหนเขาจะใช้แบบต้นทุนแบบต่ำในการประกอบธุรกิจ เพื่อให้ธุรกิจของเขานั้นมีการเปรียบเทียบกับคู่แข่งโดยใช้กลยุทธ์ที่แนะนำมาใช้ก็คือ 1 ก็คือปรับปรุงและ คุมกระบวนการการผลิตดำเนินการเพื่อรักษาคุณภาพของสินค้ารวมทั้งทำให้ ความสามารถผลิตสินค้าได้มากขึ้น โดยใช้ต้นทุนต่ำนะครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือนักอุตสาหก็สามารถพัฒนาการบริหารวัตถุดิบสินค้าด้านคงคลังเช่นก็ซื้อวัตถุดิบจากผู้จำหน่ายสินค้าที่ให้ราคาต่ำสุดและมีคุณภาพไม่แตกจากราคาเดิมของนักอุตสาหหรือผู้จัดการจำหน่ายมีส่วนลดสินค้านั้นๆให้กับแม่อุตสาหนั่นเองนะครับ ส่วนกลยุทธ์ที่แม่อุตสาหเขาใช้กันครับในการปฏิบัติการจากสภาพการแข่งขันที่รุนแรงในธุรกิจของน้ำพริกแม่อุตสาหก็คือน้ำพริกแม่อุตสาหต้องกำหนดกลยุทธ์ในระดับ ปฏิบัติการให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับกลยุทธ์ระดับองค์กรระดับธุรกิจเพื่อให้บริษัทดำเนินงานได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้โดยมีรายละเอียดของกลยุทธ์ดังนี้นะครับ 1. เขาจะใช้กลยุทธ์ด้านการตลาดการตลาดเขาจะเน้นคุณภาพและมาตรฐานของสินค้า 2. โดยจะได้รับเครื่องหมายจากอย.ที่ตั้งและเปิดบริการ 2. ผลิตภัณฑ์ที่มีการเปิดผลิตอย่างแน่นอน 3. ฉลากสินค้ามีรายละเอียดชัดเจนเชื่อถือได้และผลิตภัณฑ์ของแม่อุตสาหเขาก็มีบาร์โค้ดหรือกำหนดสินค้าที่ถูกต้องและแม่นยำอีกด้วยนะครับดังนั้นจึงทำให้ธุรกิจของแม่อุตสาหสามารถอยู่ในธุรกิจที่เติบโตได้ทุกวันนี้นะครับ ครับเรามาดู ราคาถูก กว่ายี่ห้ออื่นนะครับเรามาดูกันนะครับว่าปัจจุบันใช้กลยุทธ์ราคาต่ำโดยจำหน่ายสินค้าในราคาที่ถูกกว่ายี่ห้ออื่นนะครับก็คือ 1.3 นะครับจำหน่ายผ่านตัวแทน เพื่อการกระจายสินค้าไปยังผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับส่วน 1.4 นะครับกลยุทธ์ด้านส่งเสริมการขายครับ สร้าง การสินค้าให้ผู้บริโภครู้จักมากขึ้นออกร้านตามงานหรือเทศกาลหน่วยงานของรัฐเช่นกระทรวงพาณิชย์การส่งเสริมอุตสาหกรรมต่างๆให้กับสินค้านะครับ ครับมาดูกลยุทธ์ด้านการดำเนินงานนะครับ ก็คือจัดสถานที่ประกอบการใหม่หรือเนื่องจาก ประกอบการเดิมคับแคบหรืออยู่ในบริเวณ ที่อยู่อาศัยและแหล่งชุมชนทำให้ไม่สามารถเพิ่มกำลังการผลิตและรองรับการขยายตลาดได้ ส่วน 2.2 นะครับใช้เครื่องมือบรรจุน้ำพริกแทนการใช้กำลังคนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานนะครับส่วนข้อที่3นะครับจัดตารางการขนส่งให้เหมาะสมโดยการพยายามจัดส่งให้ลูกค้ามีเส้นทางทางเดียวกันในวันและเวลาใกล้เคียงกันลูกค้าต่างจังหวัดเลือกวิธีการขนส่งผ่านระบบรพสหรือบขสนั่นเองนะครับส่วนข้อที่3นะครับกลยุทธ์ด้านการเงินนะครับจัดทำเงินงบประมาณต่างๆอย่างเป็นระบบชัดเจนและถูกต้องทุกเดือนทุกระบบนะครับส่วนข้อที่4ครับกลยุทธ์ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลเน้นการจ้างพนักงานที่อาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเนื่องจากสะดวกในการเดินทางและสามารถในการล่วงเวลาได้เมื่อมีความต้องการของสินค้านั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับมาดูการวิเคราะห์ตามสถานการณ์นะครับก็คือการวิเคราะห์ขยายจุดแข็งก็คือผู้บริหารมีความรู้และสูตรในการผลิตน้ำพริกเป็นอย่างดีและดำเนินการธุรกิจเกี่ยวกับน้ำพริกมาเป็นเวลายาวนานนั่นเองนะครับส่วน2ก็มีช่องทางการจัดจำหน่ายที่แน่นอนโดยทำสัญญาส่งเป็นรายเดือนหรือกับบริษัทตัวแทนจำหน่ายนะครับส่วนข้อที่3ได้รับเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าจากองค์กรการอาหารและยาตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันนะครับส่วนข้อที่4ก็คือมีต้นทุนผลิตที่ต่ำทำให้สถานการณ์ตั้งราคาได้ถูกกว่าคู่แข่งและระดับเดียวกันในตลาดนะครับส่วนข้อที่5ก็คือกิจการตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งวัตถุดิบที่จำหน่ายในการผลิตน้ำพริกทำให้มีต้นทุนในการขยายส่งด้านวัตถุดิบที่ต่ำรวมทั้งไม่จำเป็นต้องการสำรองวัตถุดิบไว้มากมายนะครับส่วนข้อที่6ก็เงินลงทุนเริ่มแรกเป็นเงินลงทุนของผู้ก่อตั้งองค์กรทั้งหมดทำให้กิจการได้ไม่มีปัญหาในภาระหนี้สินนั่นเองนะครับ ครับมาดูส่วนการวิเคราะห์ขยายจุดอ่อนนะครับ จากสินค้าของกิจกรรมยังไม่มีคนที่รู้จักผู้บริโภคมา มากนักเนื่องจากยังไม่มีการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ตราสินค้าให้ผู้บริโภครับรู้เท่าที่ควรนะครับ2ก็คือกิจกรรมมีการดำเนินการในลักษณะทำให้การเพิ่มกำลังงานและ กำลังการผลิตเป็นไปได้ยากนะครับส่วนข้อที่3ก็คือ พนักงานมีส่วนใหญ่เป็นพนักงานระดับแรงงานทำให้การพัฒนาทักษะฝีมือต่างๆใช้เวลามากเกินไปส่วนข้อที่4นะครับสถานการณ์ที่ผลิตสินค้าอยู่ในเขตที่พักอาศัยของชุมชนทำให้เกิดข้อจำกัดในด้านการขยายกำลังผลิตสินค้า ครับมาดูการวิเคราะห์ขยายโอกาสนะครับน้ำพริกเป็นอาหารที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานและเป็นอาหารที่ได้รับความ นิยมจากผู้บริโภคมาโดยตลอดทำให้สินค้า สามารถขยายได้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับส่วนที่2รัฐบาลมีนโยบายในการที่จะส่งเสริมธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กอย่างจริงจังทำให้เปิดโอกาสในการขยายธุรกิจและการผลิตนั้นๆนะครับ 2.24 นะครับการวิเคราะห์ขยายอุปสรรคก็คือ เป็นอุตสาหกรรมที่ลงทุน ไม่มากทำให้มีคู่แข่งในตลาดมีจำนวนมากการรับรู้ในตารางสินค้าให้กับผู้บริโภค ครับสำหรับการสอนในวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็ติดต่อได้ที่เบอร์ครูนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP 3 นะครับ วันนี้ครูก็ขอขอบคุณมากนะครับ ครับเจอกันใหม่นะครับ